ตอนที่ 153 มีการแสดงดีๆให้ดูอีกแล้ว หลังจากเดินไปรอบๆบ้านหลังใหม่แล้วเจียงเสี่ยวไปก็พาเจียงชานออกไป ป่าป้าหนูอยากย้ายไปอยู่บ้านใหม่เร็วๆนี้ ระหว่างทางหนูน้อยมองย้อนกลับไปที่บ้านหลังใหม่หลายครั้งและในที่สุดก็อดไม่ได้ที่จะพูดออกมา เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าอีกไม่กี่วันเราก็จะย้ายเข้าไปอยู่ได้แล้ว ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ เจียงชานพูดอย่างมีความสุขครอบครัวของเรามีรถใหม่บ้านใหม่และร้านขายกุ้งอบน้ำมันอีกมากมายหนูคิดว่าหนูเป็นคนที่มีความสุขที่สุดเหมือนอย่างที่ป่าป๊าเคยพูดไว้ เจียงเสี่ยวไปลูบหัวน้อยๆของเธอด้วยความรักแน่นอนว่าหนูคือคนที่มีความสุขที่สุด ทั้งสองเดินลงบันไดหินและบังเอิญว่าหลินเจียอินกำลังฝึกขับรถมาถึงตรงนี้พอดี ชานชานขึ้นมาสิมาม้าจะพาหนูกับพ่อไปที่นั่น หลินเจียอินเอี้ยวตัวยื่นหน้าออกมานอกกระจกรถแล้วเรียกลูกสาว หนูไม่นั่งรถที่หมาม้าขับมันเวียนหัว หนูน้อยส่ายหน้าไปมาป่าป๊ากับหนูจะเดินไปทางนั้น หลินเจียอินรู้สึกเศร้าใจทักษะการขับรถที่เธอฝึกฝนมาอย่างหนักถูกลูกสาวของเธอปฏิเสธเสียแล้ว ดวงตาคู่สวยของเธอปราดมองเจียงเสี่ยวไป เจียงเสี่ยวไปสะดุ้งเขาถูกบังคับด้วยสายตาของภรรยาจึงรีบอุ้มลูกสาวขึ้นแล้วพูดว่ามาม่าขับรถได้ดีขึ้นมากแล้ว เราไปกับมาม่ากันเถอะ จากนั้นหลินเจียอินถึงได้แย้มยิ้มออกมา ฮึมถ้าพูดกับลูกสาวไม่ได้อย่างนั้นก็ต้องบังคับเขาน่าถูกแล้ว ในครอบครัวสถานะของเธอนั้นไม่ได้ต่ำเลย หนูน้อยเข้าไปในรถอย่างไม่เต็มใจเธอนั่งบนเบาะหลังและใช้มือเล็กๆจับที่จับประตูแน่นด้วยท่าทางหวาดกลัวซึ่งทำให้หลินเจียอินรู้สึกปวดใจมาก โธ่ ผู้หญิงขับรถได้แย่กว่าผู้ชายมาก เธออดไม่ได้ที่จะหันไปมองเจียงเสี่ยวไปอีกครั้งทำไมเขาต้องขับรถดีขนาดนั้นด้วยดูสิลูกสาวมาตรฐานสูงไปแล้ว หลังจากขับรถไปที่ถนนลูกรังอย่างหดุยหลินเจียอินก็หมดอารมณ์ที่จะฝึกต่อเธอจอดรถเพื่อจะกลับบ้าน2 วันก่อนชายชราหลินได้กลับไปที่เมือง ดังนั้นเจียงเสี่ยวไปจึงทำอาหารกินแบบง่ายๆหลังจากที่ทั้งครอบครัวกินข้าวเสร็จแล้วเขาก็คุยกับหลินเจียอินเรื่องงานแล้วถึงไปพักผ่อน ตอนนี้ปริมาณการใช้เครื่องปรุงรสกุ้งอบน้ำมันสำเร็จรูปเพิ่มสูงขึ้นอย่างทวีคูณ หากให้เขาผสมเครื่องปรุงสำเร็จรูปที่บ้านแล้วยกขึ้นรถเข้าเมืองไปคงไม่สะดวก ดังนั้นเขาจึงใช้ห้องครัวของร้านอร่อยสามมื้อเป็นสถานที่สำหรับทำเครื่องปรุงรสกุ้งอบน้ำมันโดยเฉพาะ ตอนนี้เขาอยู่บ้านแล้วเขาไม่ยุ่งเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นเจียงเสี่ยวเฟิงกำลังรับซื้อกุ้งที่ข้างถนนลูกรัง ลุงไห่เฉิงกุ้งของลุงหนัก74ชั่งได้ทั้งหมด 22.2 หยวน ลุงไห่โจกุ้งของลุงหนัก41ชั่งได้ทั้งหมด 12.3 หยวน เสี่ยวหมิงกุ้งของนายหนัก116ชั่งได้ทั้งหมด 34.8 หยวน ช้างปิงของนายหนัก82ชั่งได้เงิน 24.6 หยวน ป้าหูกุ้งของป้าหนัก46ชั่งได้ทั้งหมด 13.8 หยวน หลังจากตรวจสอบและชั่งน้ำหนักกุ้งเครฟิชที่ทุกคนนำมาขายให้แล้วเจียงเสี่ยวเฟิงจะจัดการบัญชีและชำระเงินทันที ทุกคนมีความสุขมากที่ได้รับเงินบางคนรับเงินแล้วจะรีบกลับบ้านทันทีเพื่อไปหลับพักผ่อนและบางคนจะยืนห่างๆดูสักพักเพื่อดูว่าครอบครัวนี้มีรายได้เท่าไรครอบครัวนั้นมีรายได้เท่าไร เมื่อเห็นครอบครัวอื่นมีรายได้มากกว่าก็ย่อมอิจฉา พอเห็นครอบครัวไหนมีรายได้น้อยกว่าก็รู้สึกดีไปอีกแบบ ทุกคนเพลิดเพลินกับการเปรียบเทียบรายได้ของแต่ละคนในชั่วขณะหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานหลิวซือหมิงก็นำกุ้งขนาดใหญ่2ถังมาต่อแถวเจียงเสี่ยวหมิงบังเอิญอยู่ตรงหน้าเขาจึงพูดด้วยรอยยิ้มว่าซือหมิงอย่าบอกนะว่านายไปจับกุ้งมาทั้งคืนเลยนะ หลิวซือหมิงรู้สึกเขินอายเล็กน้อยไม่ฉันได้นอนหลับอยู่บ้าง หูฉางปินหัวเราะและพูดว่าในตัวคนเดียวจะมัวเอาเวลาไปนอนทำไมทำไมไม่ไปจับกุ้งให้มันทั้งวันทั้งคืนไปเลย แล้วทำไมคนที่อยู่ตัวคนเดียวถึงไม่สามารถนอนหลับได้ล่ะ หลิวซือหมิงยิ้มหน้าซื่อเขาเกาหัวของเขาและแย้งกลับไปอย่างไม่ยอม ชาวบ้านที่เข้าแถวรอชั่งน้ำหนักกุ้งและคนที่กำลังยืนดูคนอื่นได้ยินแบบนั้นต่างก็หัวเราะออกมา ป้าหูทนดูต่อไปไม่ได้แล้วจึงพูดว่าดูแต่ละคนสิทำไมถึงชอบรังแกเขานักนะ จากนั้นเธอก็หันกลับมาหาหลิวซือหมิงแล้วพูดว่าพวกเขาหัวเราะเยาะที่นายไม่มีภรรยาอย่าไปฟังเรื่องไร้สาระของพวกเขาตั้งใจจับกุ้งเครฟิชมาขายให้เยอะๆจะได้เก็บเงินไว้แต่งภรรยา ขอบคุณขอบคุณป้าหูฉันเข้าใจแล้ว หลิวซือหมิงถูกทุกคนหัวเราะแต่เขาไม่ได้โกรธกลับพูดตอบอย่างซื่อๆแทน หลายคนส่ายหน้าอันที่จริงหลิวซือหมิงเป็นคนขยันทำงานแต่สมองไม่ฉลาดอีกทั้งเขายังมีพี่ชายที่ขี้โกงอันธพาลและเจ้าเล่ห์และพี่สะใภ้ที่คอยรีดไถเงินของเขาอยู่เสมอเขาจึงเก็บเงินไม่เคยอยู่ ไอ้หยานั่นไม่ใช่หลิวซือกัวและจูเยี่ยนผิงหรอกหรือ ในขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยและหัวเราะ จางไห่เยี่ยนลูกสะใภ้ตระกูลหลิวก็อุทานออกมา ทุกคนต่างมองตามไปทันทีพวกเขาเห็นหลิวซือกัวและภรรยาเดินถือถังมาคนละใบกระทั่งสุดท้ายมาต่อที่ท้ายแถว ทำไมหลิวซือกัวและภรรยาถึงยังกล้ามาที่นี่นะ ใช่เขาทำเรื่องชั่วช้าขนาดนั้นยังหน้าไม่อายมาขายกุ้งอีก ฮ่าฮ่าตอนนี้พวกเขาคงเสียดายแล้วล่ะ ดูท่าทางของพวกเขาสิเหมือนคนที่รู้สึกเสียดายตรงไหน หน้าหนากว่ากำแพงเมืองเสียอีก ถ้าฉันเป็นเขาฉันคงไม่กล้าออกจากบ้านไปไหนแล้ว เฮ้นายคิดว่าเสี่ยวเฟิงจะยอมรับซื้อกุ้งของเขาหรือเปล่า ไม่มีทาง ถ้าเป็นฉันฉันไม่ยอมรับซื้อแน่นอน ดูต่อไปเถอะมันก็ไม่แน่เสมอไป หลายคนมองไปที่หลิวซือกัวและภรรยาของเขาด้วยสายตาแปลกๆพลางเริ่มพูดคุยกันด้วยความรังเกียจ ในไม่ช้าคนก่อนหน้าชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วก็ถึงคิวของหลิวซือหมิง ซือหมิงของนายช่างได้89ชั่งกับ7เหลียงฉันตีเป็น90ชั่งให้แล้วกันรวมแล้วได้เงิน27หยวน เจียงเสี่ยวเฟิงพูดจบก็นับเงินจ่ายให้ เขาถอนหายใจหลิวซือหมิงช่างเก่งจริงๆคนเพียงคนเดียวจับกุ้งเครฟิชได้มากมายในคืนเดียวแถบนี้มีไม่กี่คนที่สามารถเปรียบเทียบกับเขาได้ ขอบคุณ หลิวซือหมิงรับเงินอย่างมีความสุขเขาเอามือป้ายน้ำลายแล้วนับเงินอย่างระมัดระวังพอนับได้ว่าจำนวนเงินถูกต้องดังนั้นเขาจึงเอาเงินเก็บไว้ในถุงแล้วพกติดตัวไว้ไม่ห่าง ต่อมาเมื่อหลิวซือกัวและภรรยาเห็นว่าหลิวซือหมิงได้เงิน27หยวนดวงตาของพวกเขาก็เปล่งประกายขึ้น รอกลับบ้านแล้วจะต้องเอาเงินก้อนนั้นมาให้ได้ เขาตัวคนเดียวไม่มีครอบครัวไม่จำเป็นต้องใช้เงิน หลิวซือกัวคิดแผนอยู่ในใจเงียบ ฮ่าฮ่า ซือกัวซือหมิงไม่มีที่นามากนักเขาไปจับกุ้งเครฟิชมาจากไหนตั้งมากมายขนาดนั้นจูเยี่ยนผิงถาม หลิวซือกัวส่ายหัวฉันจะไปรู้ได้ไง จูเยี่ยนผิงพูดด้วยความโกรธก็ไปถามเขาสิแล้วก็ให้เขาพาคุณไปด้วยคุณช่วยกันจับกับเขาแล้วค่อยแบ่งกุ้งคนละครึ่ง รู้แล้ว หลิวซือกัวพยักหน้าอย่างรวดเร็วคิดว่าความคิดของภรรยาของเขายอดเยี่ยมจริง ฮ่าฮ่า หลังจากนั้นไม่นานเจียงเสี่ยวซินซึ่งอยู่ข้างหน้าทั้งสองคนก็ชั่งน้ำหนักเสร็จและจากไปอย่างมีความสุขด้วยเงิน 15.3 หยวน เสี่ยวเฟิงชั่งน้ำหนักกุ้งให้ฉันหน่อย หลิวซือกัวกล่าวด้วยรอยยิ้ม เจียงเสี่ยวเฟิงมองเขาอย่างเย็นชาขมวดคิ้วและพูดว่าฉันไม่รับซื้อกุ้งของนาย ฮะ หลิวซือกัวและจูเยี่ยนผิงตกตะลึงในเวลาเดียวกัน เสี่ยวเฟิงนายยอมรับซื้อของทุกคนแต่ทำไมไม่ยอมรับซื้อของฉันล่ะ หลังจากนั้นไม่นานหลิวซือกัวก็ถามด้วยรอยยิ้มประจบบนใบหน้าของเขา เจียงเสี่ยวเฟิงพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าที่ฉันรับซื้อกุ้งจากชาวบ้านทั้งหมดยกเว้นของนายกับเมียแค่นี้นายยังไม่รู้ตัวอีกหรือ ฉันจะบอกนายให้นะฉันจะรับซื้อกุ้งของทุกคนในเจียงวานยกเว้นของนาย ใบหน้าของหลิวซือกัวขมขื่นและพูดไม่ออก จูเยี่ยนผิงอดไม่ได้เธอวางถังลงแล้วเอามือเท้าเอวถามอย่างฉุนเฉียวว่าเจียงเสี่ยวเฟิงนี่นายหมายความว่าอย่างไร เราไม่ได้ทำให้นายขุ่นเคืองทำไมนายถึงไม่รับซื้อกุ้งของเรา